ขออำนวยพร ขอบพระคุณยิ่ง ในท่านทานาบดี ผู้ร่วมเป็นเจ้าภาพ บวชพระภิกษุ เพื่ออยู่จำพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ วัดป่าวิเวกวัฒนาราม ความเป็นมนุษย์หาได้ยาก ความเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าหาได้ยาก ความถึงพร้อมขณะ สมัยก็หาได้ยาก พระสัทธรรมหาได้ยากอย่างยิ่ง ความถึงพร้อมด้วยศรัทธาหาได้ยากยิ่งนัก การบวช ด้วยศรัทธาก็หาได้ยากยิ่ง ปัจจุบันมนุษย์ส่วนใหญ่ยังไม่รู้ว่า เกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต เมื่อไม่ได้ฟังธรรมะของพระพุทธองค์ ชีวิตจึงต้องเวียนวนอยู่ในกระแสแห่งความทุกข์ระทม เหมือนนาวาที่หลงทิศทาง ไปในท่ามกลาง ของเวิ้งคลื่นแห่งมหาสมุทร ต่อเมื่อได้ฟังพระสัทธรรม ก็จะได้ความเข้าใจ ในความเป็นจริงของชีวิตว่า และยังมุ่งแสวงหาสาระ อันแท้จริงได้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุด คือพระนิพพานนั่นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ในพรหมชาลสูตรว่า ทุลพัญจะมนุสตังพุทุปปาโดจทุลโภ ดุลภาคณะสัมปติ สัทธัมโมปรมทุลโภ ทุลภาสัทธาสัมปติ บัพพชาจะทุลภา ความเป็นมนุษย์หาได้ยาก ความเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าหาได้ยาก ความถึงพร้อมด้วยขณะสมัยก็หาด้วยยาก พระสัทธรรมก็หาด้วยยากยิ่ง ความถึงพร้อมด้วยศรัทธาก็หาได้ยากนัก การบวชก็หาได้ยากอย่างยิ่ง การที่พระพุทธองค์ตรัสว่าการได้อัตภาพเป็นมนุษย์นั้นยาก และเพศภาวะของมนุษย์นี้ เหมาะต่อการสร้างบารมีที่สุด ไม่ว่าจะทำความดีใดๆก็สามารถทำได้อย่างเต็มที่ การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ต้องอาศัยกำลังบุญบารมีที่สั่งสมไว้ในอดีตชาติ ส่วนการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น เป็นการยากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะกว่าที่พระองค์จะสั่งสมบุญญาบารมี จนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั้น ต้องใช้เวลายาวนานอย่างน้อย 20 อสงไขยแสนมหากัป จึงต้องทุ่มเทชีวิต จิตใจสร้างอธิการบารมีชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันทีเดียว ความถึงพร้อม ด้วยขณะสมัย ที่ว่ายากนั้น เพราะบางยุคบางสมัยไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น หรือเป็นยุคที่มนุษย์ทั้งหลายขาดศีลธรรม เรียกว่าเป็นสุญญกัปหรือยุคมืด คือเป็นกัปที่ว่างจากพระพุทธศาสนา เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้เสด็จอุบัติขึ้น มาโดยลำดับติดต่อกันเช่นนั้นก็หาไม่ พระสัทธรรมอันบริสุทธิ์จึงไม่อาจที่จะบังเกิดขึ้นได้ บางยุคโชคดียังมีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาตรัสรู้ธรรม ท่านก็ตรัสรู้เฉพาะตนแห่งท่าน ไม่ได้ยินดีขวนขวายในการสั่งสอนผู้อื่นให้ตรัสรู้ตามใคร โชคดีมีโอกาสถวายทานกับท่าน ก็เป็นผู้ได้ถึง ทักขิไณยบุคคลถือว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐแล้ว หากเราเกิดในยุคที่มีพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองยิ่ง แต่ไม่ได้มียอดแห่งกัลยาณมิตรแนะนำให้รู้คุณค่าของพระพุทธศาสนา ให้ซาบซึ้งในคุณของพระรัตนตรัย ก็ทำให้พลาดโอกาสที่จะทำความดี หรือพลาดโอกาสฟังธรรมอันประเสริฐที่จะช่วยปิดนรกปิดสวรรค์และพระนิพพานให้แก่เราได้ บางทีเมื่อ มีศรัทธาแล้ว แต่การที่ จะให้ยินดีในพระนิพพานคือมีใจน้อมไปในการประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงนั้นก็อาจทำได้ยากอย่างยิ่งแต่ถ้าใครคิดได้ก็ถือว่าเป็นบุญ เป็นบารมีมากยิ่งนักของบุคคลนั้น ดังนั้นนับว่าเป็นความโชคดีของพวกเราที่มีบุญเก่าสั่งสมไว้ดีทำให้มองเห็นความสำคัญและความยากลำบากของสิ่ง ที่กล่าวมาแต่ต้นเพราะเรามีบุญมากจึงได้สิ่งเหล่านี้ มาอย่างง่ายดายไม่ใช่ว่าการจะได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ไม่พิกลพิการมีร่างกายเหมาะสมสำหรับสร้างบารมีการได้มาอยู่ในยุคสมัยที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะประเทศไทยของเราซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มี พระบวรพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองที่สุดเป็นยุคที่สร้างแสงแห่งธรรมสาดส่องเข้ามาถึงจิตใจของผู้คนเป็นอันมากทำให้เราได้มีโอกาสสดับตรับฟังพระธรรมและน้อมนำ สู่การประพฤติปฏิบัติได้ผลตามสมควรแก่ธรรมทุกท่านล้วนมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเช่นนี้แล้ว ต่างช่วยกันทำนุบำรุงพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนาในยามมีภัย ยังได้ส่งกุลบุตรลูกหลานเข้ามาบวชเป็นพระบรรพชาเป็นสามเณรสืบทอดอายุ ของพระพุทธศาสนาอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งได้ทำในสิ่งที่ทำได้ยากพวกเราได้ทำโดยไม่ยากนี้เป็นเพราะว่าเราได้สั่งสมบุญมาแล้วอย่างดีนั่นเอง โดยเฉพาะความมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมากนั้นจนถึงขั้นอนุญาตให้บุตรหลานได้บวชเจริญรอยตามพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาสาธุการยิ่งเพราะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเนื่องจากบุคคลส่วนใหญ่มักมีศรัทธาเพียงการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอยู่ที่บ้านเท่านั้นแต่การที่จะออกบวช ดำรงตนอยู่ในเพศสมณะ มีอาหารเพียงหนึ่งมื้อ ครองผ้ากาสายะเพียง3 ผืน มักจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากอยู่ไม่ใช่น้อย สิ่งใดที่ทำได้ยากลำบาก สิ่งนั้นจะเป็นบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะการบวชนั้นเป็นการยกฐานะจากผู้นับถือพระรัตนตรัยขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย การเข้าไปใกล้ชิดพระพุทธเจ้าอีกทั้งยังได้ชื่อว่าเป็นญาติของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงด้วย ดังเช่นพระเจ้าอโศกมหาราช พระองค์ทอดพระเนตรเห็นกิริยามารยาทที่สงบงามสำรวม น่ารักน่าเลื่อมใสของสมณเณรนิโครธ ยังได้สดับพระธรรมเทศนาจากสามเณรทำให้พระองค์เกิดศรัทธาทรงสร้างมหาวิหาร 84,000 แห่ง เท่ากับจำนวนพระธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา 84,000 พระธรรมขันธ์ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ พระองค์ได้นำพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดไปบรรจุยังมหาวิหารทุกหลัง เมื่อการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว พระโมคคัลลีบุตติสะได้อนุโมทนาและได้แสดงฤทธิ์ให้พระราชาได้เห็นมหาวิหารทั้ง 84,000 แห่งพร้อมๆกันทั้งหมด ไม่ว่าจะมองไปในทิศใด ทำให้พระราชาได้ปิติโสมนัสอย่างมาก พระมหาเถระได้กล่าวว่าผู้ถวายไทยธรรมบำเพ็ญกุศลมากที่สุดไม่มีใครเสมอเหมือนกับพระองค์เลย ยิ่งทำให้พระราชาเพิ่มพูนความปิติซาบซ่าน ทั่วพระวรกายอย่างมากยิ่งขึ้น พระองค์ได้ตรัสถามพระมหาเถระว่าตอนนี้โยมได้เป็นญาติของพระพุทธศาสนาแล้วใช่ไหม พระมหาเถระทูลตอบว่าถวายพระพรมหาบพิตรยังเป็นคนนอกอยู่ พระเจ้าอโศกมหาราชได้ความสงสัย จึงตรัสถามว่าโยมได้บริจาคทรัพย์ถึง96โกฏสร้างมหาวิหารมากถึง 84,000 แห่ง ยังไม่ถือว่าเป็นญาติกับพระศาสนาอีกหรือเจ้าข้า พระมหาเถระตอบว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรได้ชื่อว่าเป็นปัจจยทายกคือเป็นผู้อุปถากถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นบุญกุศลเฉพาะส่วนพระองค์เท่านั้น ผู้ที่อนุญาตให้พระโอรสและพระธิดาได้บวชจึงชื่อว่า ตนได้เป็นญาติแห่ง พระบวรพุทธศาสนา ราชามีพระประสงค์จะให้พระโอรสและพระธิดาผนวช พระโอรสและพระธิดาซึ่งมีศรัทธาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงได้ขอราชานุญาตออกบวช ด้วยความสมัครใจครั้นบวชแล้วก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันตเจ้าตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ครั้นแล้วพระเจ้าอโศกมหาราชได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองอย่างเต็มที่และอย่างเต็มกำลังอีกทั้งยังได้ทรงจัดตั้งทุนนิธิถวายสงฆ์เพื่อมิให้สงฆ์ต้องลำบากในปัจจัยสี่ ในสมัยนั้นพระพุทธศาสนา ถึงแห่งความเป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองมากที่สุด บุคคลใดอยากจะเป็นญาติกับพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงให้ส่งบุตรหลานเข้าบวชเป็นพระภิกษุสามเณร แม้จะเป็นการบวชระยะสั้นหรือระยะยาวหรือตลอดทั้งชีวิตก็ตามหากแต่ตั้งใจบวชจริงแล้วย่อมได้บุญใหญ่เป็นอสงไขย กับอัปปมาณังคือประมาณการไม่ได้เพราะการบวชด้วยศรัทธาต่อพระรัตนตรัยตั้งใจมาก กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ในเพศภาวะของสมณะผู้บำเพ็ญเนกขัมมะบารมี ที่หาได้ยากอย่างยิ่งทำให้มีโอกาสได้ชำระกายวาจาใจของตนให้สะอาดบริสุทธิ์ มีโอกาสนั่ง ปฏิบัติธรรม เจริญจิตตบำเพ็ญให้ถึงความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นกับตนของตนเพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตนของตนเช่นนี้อานิสงส์ใหญ่ย่อมจักบังเกิดขึ้นแก่เราและแก่หมู่ญาติแห่งเราทั้งหลายเป็นต้น จึงกล่าวได้ว่าการบรรพชาอุปสมบทเป็นญาติของพระพุทธศาสนานี้เป็นบุญใหญ่ที่หาได้ยากเช่นเดียวกันกับผู้มีบุญผู้เป็นนักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายที่ปฏิบัติกันมาแล้วส่วนท่านที่ สนับสนุนการบวชเอื้อต่อการ สละตนออกสู่การบำเพ็ญเป็นพระภิกษุสามเณรนั้นย่อมจักได้บุญใหญ่ สนับสนุน ให้เป็นผู้ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม และมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งยิ่งขึ้นไปในการสนับสนุนงานของพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสถิตสถาพรสืบไป ฉะนั้น การที่เราท่านได้มีส่วนในการบวชเป็นพระภิกษุสามเณรของกุลบุตร ทั้งหลายนั้นนับว่าเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตของตน อันงดงามได้อย่างแท้จริงในการอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ขอเจริญพรขอบคุณมายังท่าน ผู้ที่ร่วมทำบุญและร่วมเป็นเจ้าภาพในการบวชพระภิกษุอยู่จำพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2563 โดยถ้วนทั่วเสมอกันขอให้เป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่ง และจงเป็นผู้มีความเจริญถึงความสุขแห่งพระพุทธศาสนาสืบไป เจริญพรพระครูสังฆวิสุทธิ์วัดป่าวิเวกวัฒนารามจังหวัดมุกดาหาร